นะครับ สวัสดีพี่น้องเอฟซีบ่าวโป๋ยก่ายนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ บ่าวโป๋ยก่ายพาพี่พาน้องนะครับ มาเยี่ยมยามถามข่าวนะครับ มาเบิ่งค่ายทีมงานบั้งไฟแสน ทีมงานปุยเมฆนะครับ นี่คือบล็อกของทีมงานปุยเมฆนะครับ สำหรับฤดูกาลที่ผ่านมาปีที่แล้วนะครับ ก็ถือว่าทีมงานปุยเมฆได้โชว์ฟอร์มไว้อย่างสุดสวยแล้วนะครับ จากที่เปิดบล็อกท่อ 5 ปีแรกก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะครับ ท่อ 5 เห็นเพิ่นอัดไว้นอนไว้แล้วบั้งหนึ่งนะครับ ทีมงานปุยเมฆ ส่วนหางก็เตรียมพร้อมแล้วนะครับ สำหรับช่วงนี้ทีมงานปุยเมฆก็จะเร่งผลิตในเรื่องของไฟขนาดท่อ 2 ท่อ 3 นะครับ ท่อนิ้วนะครับ นี่คือหางของทีมงานปุยเมฆนะครับ ทำการตากไว้นะครับ ทางทีมงานก็ทำการอัดนำนะครับ นั่น แผนกอัดก็อัดนะครับ ท่อ 2 ท่อ 2 ของทีมงานปุยเมฆจะมีอยู่สองขนาดนะครับ ขนาดสั้นกับขนาดยาวนะครับ อัดนอนไว้ก็หลายแล้วพี่น้อง ทีมงานปุยเมฆนะครับ นี่คือบั้งไฟท่อ 2 นะครับ ของทีมงานปุยเมฆอัดนอนไว้หลายนะครับ เพื่อส่งลูกค้านะครับ โอ้ แต่ละบั้งนะครับ ถือว่าอัดได้งามเนียบนะครับ อัดได้อย่างสม่ำเสมอนะครับ เป็นป่องเป็นลันงามดีนะครับ นี่ก็คงจะเป็นขนาดท่อสั้นแล้วนะครับ ของท่อ 2 ขนาดสั้นนะครับ นั่นเป็นท่อยาวนะครับ ทางทีมงานอัดก็อัดนะครับ ทางทีมงานแต่งหางแต่งหนวดกุ้งก็เฮ็ดเป็นแบบแผนกนะครับ แผนกไผแผนกมัน ทางเป็ดน้อยนะครับก็ทำการตกแต่งหนวดกุ้งนะครับ พอดีเลยนะครับ พ้อทีมงานใหญ่หมานนะครับ ช่างใหญ่นะครับ พี่สวัสดีนะพี่
สวัสดีครับ
ไอ้หมานอยู่พอดีนะครับ หัวหน้าค่ายปุยเมฆ เจ้าของค่ายปุยเมฆนะครับ
น้องมาต้องควงเอาเองนะบั้งไฟ เขาสวยมื้อนี้
ทำการควงฮู ควงฮูไว้
งานควงฮู
ควงฮูนะครับ ช่างใหญ่นะครับ ใหญ่หมานนะครับ
พอดีแล้ว
ลงมือควงฮูเองเลยนะครับ ลูกน้องบ่ทันมาเพิ่นว่า
<laughs> ควงเลย ควงฮูของเขามา
เป็นไงปีนี้ท่อสองเฮาเป็นไง ไคแน่บ่
ก็ไคอยู่ครับ ไคแน่อยู่
ไคแน่อยู่เนาะ
ครับ สิพอได้เล็มอยู่ดอกติ
พอได้เล็มอยู่ดอกติ <laughs> มาเบิ่งเทคนิคการควงฮูนะครับ ของช่างใหญ่ประจำค่ายทีมงานปุยเมฆนะครับ การควงฮูกะเทคนิคไผเทคนิคมันนะครับ แต่ละค่ายบ่คือกันนะครับ ฝากพี่น้องแน่ลูกพี่ อยากสิได้บั้งไฟท่อสอง ท่อสาม หรือว่าบั้งไฟแสน ติดต่อช่องทางเบอร์โทร
เบอร์โทร 062
062
134
134
6393
6393 ย้ำอีกเทื่อ
062
062
134
134
6393
639
3
3 นะครับ พี่น้องสนใจนะครับ อยากสิได้บั้งไฟท่อสอง ท่อสาม ท่อนิ้วนำก็มีนะครับ หรือว่าจะเป็นบั้งไฟแสนนะครับ ขนาดหน้า 5 นะครับ พี่น้องมอบความไว้วางใจกับทีมงานปุยเมฆก็แล้วกันนะครับ ขอให้ทีมงานปุยเมฆ เอฟซีโป๋ยก่ายลอยฟ้า อยู่ดีมีแฮง ร่ำๆ รวยๆ ทุกผู้ทุกคนนะครับ ทีมงานปุยเมฆไปจุด ณ สถานที่แห่งใดก็ขอให้ที่ลี่กินก่อนบัง ผ่าน ขอบคุณหลายๆ ลูกพี่
ครับผม